เฮียลักกี้มาเราต้องต้อนรับลักกี้
โอ้ยอะไรวะ
What the fuck was that?
มึงลากผีขึ้นโต๊ะทำไม เฮ้ยเฮ้ยผีมูนวอล์กไมเคิลแจ็คสันเหรอ นี่ปิดประตูขังเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ยมันจะอุ้มผีมาเอ้ยหนีมัน เดียวหนี
ไป ไป
วันเดียว
ไป ไป
โอ้ ไอ้สามีลอยมาเลย
อย่า
มันทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อย่า
มึงเล่นเทคนิคอะไรเนี่ยคุณตีมึงพาผีเล่นกายกรรมเปียงยาง
Surprise, motherfucker.
โอ้ยผีออกมาเนี่ยนะ
เดี๋ยวฟังเสียงมัน
คาถาลาก เฮียมึงพาผีลอยมาด้วยเหรอเอ้ยเดี๋ยวไอ้แบบมึงจะพาผีขึ้นรถตู้
ไม่เกิด
ผมยังบอกว่าอะไรบ่ได้เปิดเด้อ
เหรอ